พริกขั่วหอมกระเทียมเนาะค่ะพริกดิบพริกแดงอันนี้คือปลาทูที่เขาย่างไว้เนาะค่ะปลาทูย่างปลาทูเขาเตาอบย่างไงแบบว่าแห้งจังหน่อยประมาณนี้มันจะค่อยบ่คาวค่ะพี่น้องนี่ก้อนสิย่างค่อยก็เอียบเกียร์นิดหน่อยเนาะค่ะเอามาตำพริกกันเลยค่ะบัดนี้
ตั้มตั้ม
ใช่ล่ะอืมตำพริกก่อนค่ะป่นปลาทูสิป่นแบบน้ำเด้อพี่น้องบ่ได้ป่นแบบอันใส่ชูรสลงไปตำน้ำกันใส่ชูรสลงไปตำน้ำจากสองช้อนชาบ่ใส่ก็บ่แซ่บเลยชูรสนี่หัวเฮียนใดก็ต้องมีติดบ้านค่ะนอกจากผู้เพิ่นบ่กินเนาะค่ะสิป่นปลาทูนี่ป่นแบบน้ำเด้อค่ะพี่น้องเด้อป่นปลาทูแบบน้ำไม่ใช่แบบแห้งนะคะสิกินกับอันส้มผักเพราะว่าอันเฮ็ดส้มผักไว้เนาะค่ะเฮ็ดส้มผักอันกะหล่ำกับต้นหอมไว้ต้นหอมลกออกจากแปลงว่าสิปลูกไหม
ก็สิปลูกไม่เลย
อืมก็จะปลูกใหม่ก็จะปลูกใหม่แล้วก็เอาลูกอันเก่ามันแก่แล้วกินเลยลูก
ก็อันนี้มันเผ็ด
อืมอันนี้เผ็ดนี่ลูกคนหน่อยทูใส่ไปเลยพี่น้อง
ทูซ้ายเลย
ทูใส่ค่ะ
โอ้ยไพ่ทำไมกิน
อืมพี่ไผ่หิวข้าวป่นปลาทูแบบน้ำตำแบบข้นๆตำกันไปตำจนปลาทูละเอียดถ้าปลาทูนี่เขาไปกันปิ้งแล้วตำมันสิแซ่บเลยพี่น้องมันสิบ่คาวค่ะเขาเตาอบก็ได้อยู่ต่างประเทศง่ายๆอันนี้สูตรแบบป่นป่นน้ำแบบสูตรง่ายๆเด้อค่ะพี่น้องสูตรง่ายๆ
ต้ม
ตำแหลกเขาพริกเขากระเทียมเขาต้นหอมซ้ำนี่เนาะค่ะนี่ตำมันแบบเนื้อปุยๆจังซี่เลยค่ะพี่น้องนี่ป่นปลาทูแบบน้ำเนาะค่ะสูตรเขาใส่แล้วบัดนี้เขาก็สิมาเติมนี่น้ำห้อนเนาะค่ะน้ำห้อนต้มกาน้ำห้อนนี่แหละค่ะแบบง่ายๆไม่ต้องไปต้มน้ำปลาแดกค่ะเดี๋ยวน้ำปลาแดกเขาก็สิใส่น้ำสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบกาเอาค่ะเพราะว่าเนื้อปลาทูนี่มันเสียนอันเอียงก็เขาเอิ้นนี่เห็นบ่ถ้าน้องบ่ใส่เห็นมันเป็นน้ำมันก็สิปบผุยย่อยขึ้นเนาะค่ะเอาน้ำสักนี้เนาะลูกเนาะนี่เนาะเอาน้ำสำนี้เนาะน้ำสำนี้เอาอีกใส่อีกแม่มักจำอืมนี่มันนี่เขาก็มาปรุงกันเลยป่ะนี่น้ำปลาร้าขวดค่ะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ
โอ้ยหลัก โอ้ยหลักปลาร้า
อืมชอบปลาร้าเหรอลูกนี่น้ำปลาร้าขวดยี่ห้อไหนก็ได้ที่เขามีในครัวเรือนแหละค่ะพี่น้องใส่ไปหนึ่งทัพพีค่ะเพราะว่าปลาทูเขาเอียบเกียบไปก้อนไปย่างเลยเนาะค่ะชูรสก็ใส่แล้วป่ะนี่น้ำมะนาวซีกหนึ่งค่ะเพิ่มความหอมของมะนาวเนาะค่ะบ่เอาเปรี้ยวหลายเพราะเขาสิกินกับสมผักเนาะค่ะนี่หอมไหมเจเดน
หอม
หอมไหมพี่ไผ่
หอม
หอมค่ะถึงตัวพี่ไผ่จับกล่องให้เอาชิมรสก่อนลูกแม่ชิมก่อนนะ
ซี
อืม
เผ็ดไหม
จางจาง
เอาเอาใส่ผัก
อืมเดี๋ยวใส่ปลาร้านิดหน่อยแต่พี่น้องท่านไหนบ่มักใส่ปลาร้าหลายก็
เราเลย
อืม บ่ได้กินปลาร้าเด้อพี่น้องหอมแต่อันเครื่อง หอมแต่เครื่องตำกับปลาทูย่างเนาะค่ะน้ำปลานิดนึง
Fish sauce
อืม นี่เป็นว่านัว ป่นปลาทูแบบน้ำ อืมใครอยากใส่กินแมงดาก็ใส่ไปเนาะค่ะแต่ว่าน้องไผ่บ่ค่อยมักเนาะค่ะ
อุ้ยหอมมาก
เจเดนกับน้องไผ่ใส่บ่ค่อยมักกินแมงดาแต่ว่าแม่แม่
หอมเลย
อืมเดี๋ยวแม่จะไป หยอกกินแมงดาใส่ตั้งหากใส่ถ้วยเวลากินเนาะค่ะเอา capture เออ เดี๋ยวกัน ตบท้าย
โอ้ยไฟ
ต้นหอมผักชีไทยใส่ลงไปค่ะ อืมหอมบ่บัดนี้เจเดน
หอมเลย
เดี๋ยวมื้ออื่นแม่กินแม่ก็สิไปซิด กินแมงดาใส่เนาะค่ะ
ก็กินตากเลย
อืมน้ำปลากินแมงดาใส่เพราะว่าเด็กๆไม่ค่อยชอบกินแมงดาเจเดนก็กินไม่เป็น
ก็กิน
นี
กิน
่
ก็กินเผ็ดได้
อืมเดี๋ยวตักใส่ถ้วยแล้วก็ไปแบ่งใส่ถ้วยกินเนาะค่ะมื้ออื่นเลิกงานมาแล้วหวดเที่ยงหวดแลงพุ่นละค่ะพี่น้องนี่ ไปค่ะ ไปเสียบแซ่บน้ำกันค่ะเอาส้มผักคั้นไว้ตั้งหมู่บ้านเนาะค่ะอุ้ยเป็นไปนี่เจเดนเดี๋ยวแม่ไปเอาส้มมาอันนี้ก่อนมาตักก่อน ส้มผักต้นหอมกับอันกะหล่ำเนาะค่ะข่อยคั้นไว้ตั้งย้ำมื้อแลงนั่นแหละค่ะพี่น้องเอ่อข่อยใส่เป็นน้ำมัน น้ำเข้ามาเนาะค่ะ ใส่ลงไปน้ำค่ะ เอาน้ำแช่น้ำเข้ามาไปสั่นทั่วให้มันสมเดี๋ยวแต่ว่าอากาศมันร้อนอยู่ต่างประเทศก็ร้อนเร็วอยู่ค่ะ นี่ เดี๋ยวสิซิมเนาะค่ะส้มผักหอมกับอัน กะหล่ำ เอาลูก อืมพอดีเลย คืนเดียวสมพี่น้องก็ตั้งไว้ข้างนอกมื้อนี้แดดออกเนาะค่ะร้อนๆแซ่บแล้วแซ่บแล้วบัดนี้ ไปไปกินกันค่ะบัดนี้ ไปยืดออกไปจำแซ่บปะลูก สวัสดีค่ะป้าปานานา
สวัสดีค่ะ
เป็นสาวแล้วนะคะ จะได้จำเหรอลูก หนูก็กินเป็นนะคะ เผ็ดไหมลูก อร่อยไหม อร่อยครับ สวัสดีครับกดครับ
เรากินครับ
อืมเอาส้มผักทีนี้ ส้มผักใส่
เอาส้มผัก
กินได้เบิดได้อพี่น้องแม่เฮ็ดให้กินแต่ว่าเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดให้เพิ่น เนาะค่ะ
Warte, ich mach für dich.
อืม
ไม่เอาอันนี้
อืม
ไม่เอา
อืม จำอืม อืมเป็นไงลูก
Mach du machst so. So und dann machst du einfach so.
อร่อยไหมครับ
อร่อย
เอาทานให้อร่อยลูกอ่ะ พี่ไพ
อืม
อืมตาเสียบแต่แม่หิวเขาเลย นี่แหละค่ะพี่น้องครอบครัวย้ำแล้วของข่อยนี่ฝรั่งกับบ่กินน้ำดอกค่ะพ่อใหญ่ฝรั่งเนาะกับบ่กินน้ำดอกค่ะ เรากินบ่เป็นแต่ว่าอัน ว่าแต่แล้วเด็กน้อยนี่ข่อยก็สิกินทีหลังเนาะค่ะว่าแต่ลูกเต้าแล้วๆล้างหน้าแปรงฟันไปเข้าห้องนอน เข้าเตียงไผเตียงมันนะลูกอ่ะ โอเคบ๊ายบายทานให้อร่อยครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใส่คนแรกเลยค่ะ
นี่เดี๋ยวป่นปลาทูค่ะป่นปลาทูปิ้งเนาะค่ะป่นแบบน้ำเนาะค่ะเนาะนี่ ป่นแบบน้ำ เราสิใส่น้ำปลาแมงดาลงไปด้วยเติมกลิ่นของแมงดาเนาะค่ะนี่น้ำปลาแมงดา เติมกลิ่นของเงินแมงดานิดหน่อยค่ะพี่น้อง นี่หอมหอม อืม กินกับส้มผักค่ะส้มผักก็แซ่บแซ่บส้มผักกะหล่ำส้มผักหอมคั่นไว้แต่เมื่อวานนี่อากาศมันอุ่นมันร้อนเนาะค่ะมันก็เลยส้มเร็วแล้วก็มีมะเขือเทศนี่มะเขือเทศ มะเขือเทศมะเขือเปราะมะเขือลายนี่แหละค่ะ เอ่อบรอกโคลีนิดหน่อยผักเขามีส่ำนี้แล้วแล้วก็ Radieschen เนาะค่ะ Radieschen หรือ Radish เนาะค่ะ Radieschen ภาษาเยอรมันค่ะพี่น้องแต่ว่าส่วนมากก็สิเอิ้น Radish เนาะค่ะสีม่วง สีขาว แล้วก็สีแดงค่ะสีม่วงสีขาวสีแดงกับหน่วยงามๆนี่พอดีคำเลยจ้ะนี่ หน่วยพอดีคำเลยหน่อยๆนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมเนาะค่ะพี่น้องสวัสดีเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะพี่ป้าน้าอาสุขคนค่ะมื้อนี้ได้ป่นปลาทู มานำเสนอเฮ็ดให้หิวน้ำอีกแล้วค่ะพี่น้องเมืองบอกว่ามันเทิงจะเดินอาหารไปด้วยจ้ะ มาค่ะ สวยน้ำกันค่ะสวัสดีจากทางดอยชรันเยอรมันยามมื้อเช้าค่ะกินข้าว กินข้าวเช้าป่นปลาทูนะคะ ปั่นข้าวเหนียวจ้ำคุยเลยพี่น้อง อืม อืมสมพอดีกิน แซ่บคือเอาละค่ะเนาะกินบ้านเนาะ บักเกษตรที่นี่แซ่บๆเลยพี่น้อง กินสดนะ มันจะออกส้มอ้อยไม้พอดีมันมีกลิ่นฉุน ส้ม หวานของรสชาติของมะเขือเทศล่ะ มะเขือเทศไง กินสดแซ่บ ป่นปลาทูแบบนั้นเนาะค่ะ หัวผักกาดหน่อย อืมส้มผักแซ่บ น้ำพริกปลาทู ง่ายๆบ้านๆ มาแล้วพี่น้องผู้ใดกินข้าวบ่แซ่บ บรอกโคลีนี่กินสดสิแซ่บกว่าลวก อันนี้เนี่ย มันสิมีอัน หัวยาวก็มีนะคะเป็น หัวยาวหัวแก่นี่ก็สิเป็นออกสี ม่วงม่วงอ่อนๆออกแดงๆออกแดงสิบ่ออกม่วงสิ หัวยาวมัน คือจังอันนี้หัวไชเท้ากับหัวยาว มีสีขาวอันนี้หัวหน่อยมันเนี่ย สีแดงหัวยาวเนี่ย สีหิน หินกว่าหัวหน่อย ฝรั่งเขากินกระเทียม ปาดปาดปาดสไลด์บางๆแล้วก็โรยเกลือซะหน่อย อืมเนื้อพอดีครับ